ยิงไปทั่วเลยเนอะ อือไประเบิดระเบิด เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อะไรวะเนี่ยพันหนึ่ง อัพปืนไม่เอาอะไรวะเนี่ย
ฮะเต็มอ่ะ
เต็มแล้วเหรอ
เออ
งานเร็วด้วยว่ะ
แป๊บเดียวก็ระเบิดแล้วแต่กูไม่ได้เอาปืนคู่ไงไม่ได้ทำ
อ๋อ
มันไม่เท่เวลาถืออ่ะกูเลยไม่ทำ
นี่มันเน้น ความเท่ด้วยว่ะอุ้ย เน้นรูปร่าง
ปวดแม่งเลย
กดผิดกดตัดทำไม เครื่องบินไว้เครื่องบินไว้
ใช่เหรอ
เออปล้นเครื่องบินได้วะ ลืมแล้ววะ
ใช่ ต้นหอวะ เป็นเครื่องบินสวยว่ะ
<laughs> คิดเหมือนกัน ทำที่อะไรกับมันได้บ้างวะ ภารกิจไว้ก่อน ดอน มันขึ้นได้ป่ะน่ะ
ได้
เฮ้ย
พ่อ โอ้ยมันขึ้นรันเวย์ดิมึงจะไปขึ้นทางเข้าทำไมล่ะไอ้สัส ตายเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยังไกล
งานจีนงานจีน เดี๋ยวดูตัวดิไอ้เหี้ย ไฟบอลแบบงานเผาสัตว์
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ใจเย็น อุ้ย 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 เอ้ยไม่เอาเจ็บ โอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วง ล่วง ไอ้สัตว์ดิ
มึงวิ่งไวกว่ากูเหรอ วะ
ไอ้เหี้ย อือ
กูถึกกูอย่าลืมว่ากูกันระเบิด
ผมเอาการระเบิดได้เย็น
<laughs>
ไอ้สัส
ห้าวเหรอฮะฮะไอแดง แดงใบเล่เหรอมึงอะแดงใบเล่เหรอแดงใบเล่เหรอ
อ้าวเหี้ยแล้วเนี่ย
เอา
อ้าว
อะไรอะ
เหี้ยแล้ว
อะไรวะภารกิจเหรอ
แล้ววะงง
อ๋อสู้กัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่ง เออชนไม่หมดอ่ะ
ไฟไหม้แล้วมึงอะ
กูชนอยู่สองทีระเบิด
อ้าวทำไมมันสู้กันวะ
อะไรวะ นั่นเดี๋ยว เดี๋ยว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 
อ้าวตามมึง
อยู่ไหน
เอ้าไอ้เหี้ยตกเฉย
โอ้โหเล่นเหี้ยกัน โอ้เหี้ย
I'm game for another brawl.
นะฮะ
นี่แล้วมึงมาทำนี่นี่นี่ตามมึงมา พาไปที่ลับ
เดี๋ยววะ
ไม่มีหรอกกูให้มึงโดดเล่น
นั่นกูสตีนด้วย
โอ้มึงเจอไอ้เหี้ยอ้วนอะนะ
เออ
จัดการให้เหี้ยอ้วน
เหี้ย Jesus อืมอืมอืมไอ้เหี้ยมึงยิงจังเลย อุ้ย
มาขึ้นมา
มึงไงวะ โอ้โหรถสภาพมึงแบบ
เธอกูมาแบบ
That'll wake you up.
กูฝ่าอุปสรรคมาเยอะมากอะ
สัตว์อ่ะ โอ้โห
ไปถล่มแก๊งเขาไงสัตว์แล้วมีกันอยู่สองคน
โอ้โห
ยางเยิงไปหมดแล้วมึงดูเด็ก
นอน
Of course, the Saint one.
ยิงยิง ยิง ยิงคนขับง่ายสุด
เฮ้ยข้างหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยลงลง
โดดโดด อี
เขาเรียกว่าสองนักรบทางฝั่ง ตะวันออกและตะวันตกนะฮะ ซามูไรและอัศวิน เนี่ยกูไล่ไล่เก็บไปที่มันไอไอที่เป็นรูปหมัดอ่ะ
ไปดิรออะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อยู่ดีบินเฉย
หาไม่ทันนะน้อง นี่นี่ อยู่ข้างหลังเนี่ย
เออ
เข้าไงวะตรงนี้ดีกว่า
รถกวาดก่อนง่ายดี
ว่าต้องดูก่อนมันอยู่ตรงไหน เอายังไงเอาเลย
อือ
โอ้เหี้ยติด
เหยียบ
เฮ้ยเอาเหี้ยแม่งเอากูออกเฉย
ชน กูกูกู
เฮ้ยกระสุนปืนกูหมดว่ะ
อ้าวเท่เลยไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอย่าชนไอ้เหี้ยเอา
รอไว้รอไว้
สัตว์สัตว์ สัตว์
เอ้ยเอ้ยฮอมาไงวะ
อะไรวะ
โอ้ย โอ้ยไอสัตว์แม่งรอบยิงไอ้เหี้ย
เอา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 
เอ้ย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 มาช่วยก่อน ยี่สิบวิ มีไม่กี่ตัวอืมขับรถเหยียบกูอีก โอ้ อุ้ย
เหี้ยอะไร โอ้
มันกดอะไรที่มันได้เยอะๆวะ วิ่ง
นี่นี่ให้นี่ชนให้นี่ชน
ใส่ อ
เออื
อ เป็นลมไอ้
ไหนมาแรงบ้างวะ
เจอ
นี่มาแล้วลงมาแล้ว เอ้าไอสัตว์คุกเข่าเฉย
โอ้ยตำรวจ โอ้
มาแล้ว
โอ้ย
เออ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ชนอ่ะ
มึง
นี่นี่นี่รถใหญ่รถใหญ่ เออโอ้ยสองหมื่นสองหมื่น
โอ้ โอ้ย โอ้ย ไหนหมดไหนหมดไหนหมด
โอ้โหกระเด็น
อุ้ยลอยลอยลอย ลอย <laughs> เออ คอมโบแบบต่อเนื่อง
คือมาแล้วเออ
อือ ได้อยู่
โอ้โหอย่างแรงอย่างแรง
โอ้ย
แสนเจ็ดแล้วกู
โอ้โห
ซื้อเรือตรงนี้ อ๋อเหี้ยอะไร
หมื่นสอง <laughs> สภาพดีนะ
ซื้อร้านขายเสื้อดีกว่าแม่งก็ได้นี่ด้วยไง จะได้ส่วนแบ่งทางการตลาด
อ๋อ
ไปเป็นเอ่อสัว
เท่นะ เฮ้ย
ฟอเซลเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าพันเองว่ะซื้อแล้วกัน
<laughs> เดี๋ยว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  แบบ ไอสัตว์เอ้ยรถมันขับยากวะเมื่อกี้กูเห็นอะไร ไปไหนแล้ว
อะไรรถอะไร เฮ้ยทำไมเขายิงอะไรกันอ่ะ
ยิงกู
เฮ้ยมึงยิงตำรวจเหรอเออโดนทีครับโอ้
เปล่าใส่รถรถชน
เปล่าเปล่า
เออไปลุย
ไปถล่มถล่มแก๊งเนี่ย
เออหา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 
หาดิหาดิหาดิ แก๊งที่อยู่ริมหรือนี่นี่นี่เจอแล้ว แก๊งที่อยู่ริมทะเล
เออเอาเอาไป
นี่ตามมาตามมา ไอ้เหี้ยมันจะไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ดิ
ได้ปะ
ได้ได้ติดนิดหน่อย ไปได้อยู่เรือดำน้ำมาครึ่งนึง
โอ้โห
<laughs>
เหี้ย
มาดิ
นี่กูทำอะไรเนี่ย โอ้ย ติด ไม่เรื่องกูติดวะ
ว่ายน้ำมา
มันเปิดสะพานได้ปะวะ
นั่นดิ
ลองลอง อ้าวกูขึ้นขบวนพอดีเลยดีดีดี
ดูดิเปิดสะพานได้ปะ
มันต้องมี
สวัสดี
สวัสดี
จบ
เย็ดยอด
เราก็เจอส้นตีนมาเพียบเลย
อืม อยู่ไหนอีก
ซื้อปืนก่อน
หมดหมด หมดละ ไม่คิดโดนอะไรวะเนี่ย อ๋อปืนนั่นนี่ว่ะ
เออกูจะไปเอาอยู่เนี่ย
เฮ้ยรถอะไรวะ
ไอ้เหี้ยยักษ์นั่นลงมา
สัตว์มึงมึงลงมาดิวะ โหลดโหลดแป๊บ เอาว่า ยี่ยักษ์ยี่ยักษ์
เหี้ยยักษ์
ยักษ์ยักษ์มึงมึงล่วง
เอาเหรอ จะเอาเหรอ
ล่วง
หลังหลังหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีกแล้ววะ หมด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 ไปหยิบก่อน แกนลิงแกนลิงแกนลิงอยู่ไหน
นู่นนู่น แบบลิงเหรอ
มาแล้วอ่าเก็บดิไอ้สัตว์กด E นี่มา
กด อา
กดผิด นี่นี่นี่มึงเอาหัวโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
โหดปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดเดี๋ยวโด
เจ็ดเค
อืม ยี่อะไรอ้วน ล่วงล่วงดิเออ
ลงไปนอนกับ
ตามนั้น ลงเมืองเลย อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเฮียโอ้ยเฮียโอ้ยเฮียวิ่งดิ
อุ้ย อุ้ย
อ้า อ้า
เฮ้ยกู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 
เอ้ ย
อุ้ย อุ้ยวิ่ง วิ่งไอ้สัตว์เดี๋ยวเมาไม่เอาไม่เมา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยตันตัน
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวิ่งมาทางนี้ ยิงยิงยิงกูยิงกูยิงยับหมดอ่ะ
เฮียห้าดาวแล้วเหรอ
เออ โอ้ยโอ้ย
ไปกัน
ยิง
ไป
อุ้ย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  ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวไอ้ข้างล่างปืนดิ
เออแป๊บนึงกำลังจะวิ่งไป กูเจอรถกูเจอรถกูเจอรถ เอ้ยข้างหลังนี่เอ้ย เฮียรถเพิ่งขโมยได้มึงชนซะยู่เลยเฮีย
ตำรวจอ่ะมึงขโมยรถอ่ะกูต้องจับกุม
โอ้โห
แข็งฟ้าว่ะ
เอาดิรออะไรอ่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูช่วย อืม ปึ้ง ไอ้สัส เล่นง่าย โอ้ย
ว่าเดี๋ยวมีตัวค้อนมา
เออไอตัวคอน
กูรอเอาค้อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ เป็นพี่ยักษ์ว่ะ
ยังสามดาวมั้ง
ระเบิดแฟลช
เฮ้ยแล้วยักษ์มาเอาไงวะเนี่ย เอาอะไรสู้แม่งวะ
มาแล้วอ่ะ
<laughs> โดนชาร์จเฉย
หลบหลบหลังกำแพง <laughs> มึงจะโดน
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน เฮ้ยไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
มาแล้วจะเข้าแล้ว
อยู่ตรงเฮียวิ่งดิโอ้ยโอ้ย
อุ้ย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 เก็ตบอลมาอุ้ย
โอ้ยโอ้ยวิ่ง ขึ้นรถดิวะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ยไอ้รถระเบิดรถระเบิด อือไฟไหม้กูกูตายไว้ไอ้ยักษ์ไอ้
โอ้ ไอ้ยักษ์โอ้ เหี้ยโดน
โอ้ ยโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ไฟไหม้กูไม่ได้กันไฟอ้า ไม่ได้อัพ อู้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 ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์เออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลูก
กูโอ้กูจะดึงมึงยังไงล่ะเนี่ย อุ้ย
ลวงตาย
ตาย ตาย
เหี้ยตายแน่นอน
ตา ยไอ้สัส
ยังใช้คอนไม่ได้แม่งไม่มีไอ้เลือดแม่งรีเจนไม่พออ่ะ ตีแล้วเข้าตัวเอง
การระเบิดไม่พอเว้ย
เออ
มันต้องแบบว่าต้องเลเวลแบบเลเวลตันอะอมตะ
เออ
ที่ไม่กันทุกสิ่งอย่าง
แม่ง เลยว่าจับโยนแล้วตายเลย
อะไรนะ
ตำรวจแม่งจับโยนแล้วตายเอาไม่ตายว่ะ อะไรมึง
ลองดูอีกทีดิ
อุ้ยเหี้ย โอ้โห
ก่อนจากกัน
อย่า backflip ไอ้สัสเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนจากกัน
โอ้ยเหี้ย
เจอกูได้
โอ้ย โอ้ยตำรวจ ตำรวจ
ข้าคือตำรวจ
โอ้ ย
หยุดนะไอ้ขโมย
เหี้ย
มึง ใช้สไนเหรอมึงใช้สไนเหรอ
reload reload reload
ใช้สไนเหรอ
อะไรอะไรจะชนกูเหรอไม่ได้กินโธ่ มานี่มานี่ มานี่
อ้า ไอ้เหี้ยนี่ก็ตามกูจังเลย
reload reload อื้ออื้อมึงตายมึงตายโอ้ยสัตว์เอ้
ไอ้เหี้ยล่ะ
ย มึงมึง
ดวลเหรอ
สัตว์ เอาไม่รู้
เอา ไอสัตว์โดนยิง
โอ้โอ้ยตายตาย
โอ้ยเย็ดแม่นี่
ตาย
อืมสัตว์
โอ้
ยิงจังเลยเนี่ยเฮีย
ย โอ้ยจะตาย โอ้ยเหี้ยโอ้โห
เราจะตายไปด้วยกันเพื่อน
โอ้โหกูตายเหมือนกันนะเหี้ย โอ้ย เดินมาอีก ไฟไหม้
เราจะตายไปด้วยกันเพื่อน ลาก่อย <laughs> เป็นศพ
เออ อืม อืม นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ช็อตแหละช็อตแหละ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ยบิน อือ อือ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียหลัก โอ้ย
เอาแหละ
ทำไม
เอา ต่อยกับกูเรื่องวะ
โอ้ยสัตว์ต่อยเหี้ย
เฮ้ยลองลองกูลองขึ้นข้างบนหลังคามึงดีแล้วมึงขับ
อืม
เฮ้ยมึงจะต่อยเพื่อนกูเลย
เดินเดิน
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ขึ้นหน่อยดิ
กูจะทำท่าด้วย นี่นี่เล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ
เนอะ เหี้ยโง่ กูเห็นแล้ว ใช่แล้วผม
เฮ้ยอย่าพึ่งโอ้ยแหลมพีอะไรบันไดสัตว์
ไอ้เหี้ยกูเห็นมันเหมือนแล้วไม่ใช่ อืมมา
สัตว์
ขึ้นมา โอ้ยสัส โอ้ย
เอาดิเอาดิมึงทำอะไรกูได้อะ ไม่ยิงแล้วกูยิงคนด้วยอ่ะ โอ้ยเหี้ยไอ้ อย่ามึงจะทับกูแหมกูรู้กูรู้กูเห็น
โอ้ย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 โดดโดด
มึงอย่า
โอ้ยไม่ไม่เลย
ไม่เหรอ
อึ๊บ มันนี่ มันนี่ อื้อสัตว์
ไอ้สัส
ขยี้ ขยี้ดิ สัตว์ อื้อมึงมึง ออกวันนี้ดิ
นี่กูหลบกูหลบ
อื้อ เหยียบตีนเหยียบตีน อื้อสัตว์
เอ้ยไอ้สัตว์ไอ้อ้า ไอ้ขวาผิดด้าน
เหี้ยมันนี่
เอาเลย
ยิง แหละ
นี่กูมีทีมงานคอยบัง
โอ้ยเอาอีกแล้วสัตว์เลย เหี้ย
ขับรถหนีด้วย
สัตว์ก็ตีน มาช่วยกูก่อน สิบห้าวิแล้ว เดี๋ยวก่อน มองไม่เห็น
มึงต้องตายอย่างทรมานซะ
โอ้ยสัตว์
นับถอยหลังชะตาชีวิตมึง
ไอ้สัตว์
ตาย <laughs> เฮ้ยแหลมของแทงของจริงแล้วไปแล้ว